พี่ท้าเองพี่ให้กินมาม่าเผ็ดมาเลเซีย
ได้
พี่กินมาม่าเผ็ดเกาหลีกล้าปะ
กล้าโอเค
พี่ไม่เชื่อว่าเองจะกินเผ็ดได้
ห้ามกินน้ำนะ
อืมคำแรกก็เผ็ดแล้วผมว่าผมแพ้แน่เลย
ไม่เสือมาแล้ว ไม่ไม่ไม่เสือมาแล้วอร่อยเฉยอร่อยเฉยอร่อยเฉย
โอ้โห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 ดอกบอลโอ้โหได้กี่ที
ได้ครับ ได้สี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่
พี่ถามหน่อย เอ็งบอกพี่เมื่อไหร่เมื่อวานเอ็งบอกว่า พี่ผม กินโคตรเผ็ดกินเผ็ดได้ทุกอย่างจริงเหรอ
ใช่
พี่ท้าเองพี่ให้กินมาม่าเผ็ดมาเลเซีย
ได้
พี่กินมาม่าเผ็ดเกาหลีกล้าปะ
กล้า
แน่ใจ
ได้ใจ
ไหวเหรอ
ไว้
อ่างั้นเดี๋ยวพี่
แข่งนะใครกินหมดก่อนชนะ
ไม่ต้องแข่งก็ได้กินเรื่อยๆพี่กินเผ็ดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าพี่ไม่ยอมเองหรอกหลังพี่ไม่เชื่อว่าเองจะกินเผ็ดได้
เอ ห้ามกินน้ำนะ
เอาดิ เอาไหม
ห้ามกินน้ำแต่เก็บไปกินกินนมได้
ไม่ได้
โอเคห้ามกินน้ำเลย
เออโอเคทุกคนนี่ถ่ายคลิปนะ
โอเค
ไปงั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อก่อนเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาทำกินโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่เสือนะครับจะไปทำการซื้อของเผ็ดมากินไก่หลังดูซิมันจะไหวหรือเปล่าอย่างที่มันโม้หรือเปล่าไอ้ปาล์มกินได้ไหม
ไป พี่วามกิน
ปาล์มกินได้
พี่วามน่าจะกินไม่ได้ครับพี่
ตอนนี้เดี๋ยวถ้ามีใครตื่นเอาให้กินหมดทุกคนอ่ะอยากลองเหลือเกินผมมากินเผ็ดที่สุดแหละในโลกเนี้ย
กาก
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาซื้อมาม่าเผ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกินแบบเผ็ดธรรมดาไอ้หลังกินแบบเผ็ดคูณสามตอนแรกจะเอามาเลเซียมาเลเซียหมดหาหลายสาขาแล้วหาจนแบบว่าน้ำมันหมดจนหมดถังอะแต่เขาอยากเขาบอกเขาจะบอกว่าเขาอยากกินมาเลเซียนะอันนี้มันเผ็ดเกินไปเดี๋ยวรู้อันนั้นเผ็ดกว่า
คือ คือมาเลเซียไม่มี
แล้วบอก
ไม่มันไอที่มันเสบมันเผ็ดแบบมันเผ็ดแสบมาเลเซียมันเผ็ดแบบเผ็ดอร่อย
ไม่อันเนี้ยเผ็ดอร่อยอันนั้นเผ็ดแสบ
ไม่
เองเจ้าผิดหรือเปล่า
น่าจะจำผิดว่ะน่าจะจำผิดว่ะ
จำผิดแล้วอันนั้นเผ็ดแบบจะตายแบบพี่ไม่อยากกินอีกแล้วอ่ะ เออมาเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวขอยหลังจะใส่พริกผงเพิ่มนะครับ
ผมไม่ใส่เพิ่มแล้ว เป็นร้อนในสงสารหน่อยเถอะ
เอาแล้วบอกว่ากินได้
กินได้
ไอ้ซุยไหวหลังมันซุยนะทุกคน
ผมกินได้
เออเจอกันที่บ้าน
โอเค
ไหนทำอะไร
ดูนะพี่เสือบอกว่าสุกแล้วพอผมเอามาแกะ
ออนเซน ไหนดู เอ้า ไหนดูดิ
พี่เสือผิด
ออนเซนเขากินอย่างนี้แหละมาแล้วครับผมทุกคนตอนนี้นะครับเราได้มาแล้วตอนนี้แบบอากาศร้อนๆเลยมาวันนี้เราอยู่ข้างหลังป่าไผ่บรรยากาศยามเย็นประมาณห้าโมงกว่าครับแล้ววันนี้ไม่มีน้ำกันทั้งคู่
ไม่ถึงอ่ะ ใช่
ไม่มีน้ำเลยนะแต่หลังมีไข่วันนี้หลังเป็นมาม่าเผ็ดคูณสามแล้วก็จะใส่พริกเผาเพิ่มพริกผง
ก็เลยมีไข่ ไม่ใส่แล้ว
ใส่ไหมสรุปป๊อต
โอ้พี่ผมเป็นร้อนใน
สรุปป๊อตตอนแรกบอกว่าเอ้ย
ผมกินเยอะกว่าพี่
ผมจะกินมาม่ามาเลเซียมันก็ไม่ต่างกันมากหรอก
ต่างแล้วคูณสามเผ็ดขึ้นสามเท่า
อ่ะเรามาใส่พร้อมๆกันครับอันนี้ของพี่เสือเป็นมาม่าเผ็ดไปใส่เลยทุกคนดูดิ
เกาหลีเกาใจ
โอ้โห my god my god ซอมบี้อันหนึ่งทุกคนดูดิ
<laughs>
ความแดง ความแดงโอ้โหมาม่าเผ็ดทุกคนก็รู้ว่าพี่เสือแบบไม่ได้เลยอ่ะคือแบบทุกคลิปแบบ
ผมได้รู้สถานการณ์
ทุกคลิปคือแบบจะไม่รอดอ่ะแต่ละคลิปอ่ะ
นี่นะ คูณสาม
เออใส่ไป
อันนี้หารสามนะทุกคนไม่ใช่คูณสาม
ใส่ไปเยอะใส่ไปเยอะ
พอแล้ว โคตรขี้โกง
ไม่ได้โกงน้องอยากกินไง
ทุกคนเลิกติดตามช่องนี้นะขี้
มีไข่งั้นพี่เอาไข่เอาดิ
ไม่ไม่เป็นไรเอาไข่ผมคืนมา
เอาเนี่ยคลุกให้ ทุกคนนี่นะครับใกล้ๆ
โคตรขี้โกง
เฮ้ยไข่ตก
ไข่จะเฮียอยู่แล้ว
ไม่ได้โกงก็เองบอกเองชอบกินเผ็ดไง เอาดิไม่มีน้ำด้วย ใส่ไปนิดเดียวเองไม่ไม่ทำให้เผ็ดขึ้นหรอก ดูดิ ทุกคนดูความแดง ดูความแดง
แล้วดูของพี่เสือ
พี่ยังไม่ได้คลุกเลย เพราะว่ายังไม่โดนจับ
ไม่เกี่ยวเลย
นี่ครับ
ของผมแดงกว่าอยู่ดีปะ
แดงกว่าเพราะว่าจานเองมันเล็กไง พอๆกันแต่ว่ากระทะอันนั้นมันขับสี อ่ะ มาทุกคน มาดูครับว่าใครจะรอด พี่ขอกินน้ำได้ไหมพี่แพ้พริก
งั้นผมก็ต้องคิดได้ยินด้วย
ไม่ได้อ่ะงี้เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมาแก้วหนึ่ง
โอเค พี่ใส่เพิ่มให้ผม
ไปเอาน้ำมาแก้วหนึ่งใครไม่ไหวต้องไปต้องแบบออก แล้วก็จำไว้ต้องโดนลงโทษขอกินน้ำหนึ่งทีวิดพื้นสิบทีรอแป๊บหนึ่งทุกคน มาครับทุกคนตอนนี้นะครับเราจะเริ่มกินแล้วไหวหรือไม่ไหว
ไหวเดี๋ยวผม
ยอมแพ้ไหม
ผมไม่ยอมผมขอปอกไข่ก่อนแป๊บนึง
ทุกคนลองจับตาดูให้ดีนะครับใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะ โอเคไหมคนแพ้คือวิดพื้นห้าร้อยที
ได้ โอ้โห
หยอกเอาสักยี่สิบพอคือหลังกินคูณสามเผ็ดกับผมแต่มีไข่เพื่อลดเผ็ดผมไม่มีอะไรวันนี้เราจะไม่กินน้ำกันแล้วคิดว่าใครจะไหวหรือไม่ไหวใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะผู้ที่ชนะจะได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น บาท
ว้าว
ส่วนคนแพ้จะต้องวิดพื้น สองหมื่น ทีไข่คุ้ยไปเลย อ่ะลองดูครับโอ้โหเยอะเหมือนกันเนี่ย
ต้องเติมไข่ก่อน
อืมคำแรกก็เผ็ดแล้วโอ้ผมว่าผมแพ้แน่เลยอุ้ยหลักโคตรเผ็ดอ่ะ
ดับเผ็ดก่อน
โอ้เผ็ดมาก
ดับเผ็ดเสร็จแล้ว
โอ้โห ยังไงเรามีตัวช่วยไอ้ปาล์มเดี๋ยวให้นนทวัฒน์เอ็นทีช่วยได้
เหมือนกินพริกสดอ่ะ
มาครับ คนเก่งของเรานิ่งไปแล้วครับตอนแรกบอกว่าผมใส่พริกเพิ่มได้เลย
ก็มดมันเยอะผมไม่ได้บอกว่าให้ใส่ได้
ถ้าโดนมาม่ามาเลเซียนะตายโอ้
ไม่จะลงทางนู้น
อ่า
โคตรเผ็ด
เดี๋ยวเอาเลยพี่ดูจากสีหน้าท่าทางละ
เอาไหม
เออ
แสบคอปาก
ตายอะดิเห็นไหมเผ็ดโคตร
ดูสีดูดิ
เหี้ยทรมาน
ไอ้หลังไม่อยากกินตอนแรกบอกจะเอามาเลเซียด้วยนะ
มีไหมมาเลเซีย
ไม่มาเลเซียมันไม่ได้เผ็ดอย่างนี้ไง
โอ้ไม่มีมันหมดอ่ะดิอุ้ยมาเลเซียหนักกว่านี้โคตรหนักพี่กินมาเลเซียไม่ได้เลย
ในความรู้สึกผมมันไม่ได้เผ็ดแบบมันไม่ได้เผ็ด feel เนี้ย
ใช่เหรอ
อันนี้มันเผ็ดเหมือนกินพริกเม็ดอะ
อ้วนนั้นมันเผ็ดแบบโคตรทรมานนะมาเลเซียพี่กินไม่ได้เลยแบบจะตายเลยอันนี้ยังพอแบบได้นะ อืม อืม
พี่เสือมึงไหวไหมเนี่ย
ของหนูคูณสาม
เฮ้ยไม่ให้กิน ยังไม่กินเลยสักคำ
โอ้โหพี่มันเผ็ด
เอาจริงๆทุกคนอันนี้ผมผมมามีน้ำกันคนละแก้วแต่ไว้ save เผื่อไม่ไหวจริงๆนะครับป้องกันอันตรายนะแต่ว่าเราจะพยายามไม่กินนะครับแต่ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว
แต่เมื่อก่อนเอ้ยกวย
พอพออ่ะปากชาเราตอนนี้มันบึ๊บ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 ไอหลังมึงไม่ได้แล้วหนึ่งหมื่นบาท
ได้ต้องกลัว
ยอมไม่ได้มาไปหานมกินดีกว่า
ไม่ได้อ้าว มันกินไม่คำเดียวอ่ะ
สองคำคำใหญ่ๆอ่ะ
ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวเผ็ด
เอาทีละเส้นไอทีละเส้นเร็วไป
ทีละเส้นกี่ชาติจะหมดเนี่ย
อ่าตอนแรกอยากเก่งย้อนไปดูซิตอนแรกมันเก่งขนาดไหนกินโคตรเผ็ดกินเผ็ดได้ทุกอย่างจริงเหรอ
ใช่ใช่ไม่ไหวเผ็ด
นี่พี่กินไปหมดแล้วเนี่ยพี่ไม่เคยแพ้ไอ้พี่ไม่เคยชนะใครเลยนะเว้ย
ผมยอมแพ้เลย ผมขอให้พี่กินอันเนี้ยคำหนึ่ง
ได้
กินได้แน่นะ
เอาดิ
แล้วพี่จะรู้ความรู้สึกเลยมันเผ็ดเหมือนพริกเลยอ่ะ
ไปทุกคน โอ้
รู้ไหม
โอ้เผ็ดเผ็ดอ้อเผ็ด กูน้ำตาพี่ไหลเลยหลังโอ้ยเผ็ดอุ้ยเผ็ดมากเผ็ดมากนุ้ยพี่ไม่ไหวแล้วนุ้ยโอ้ยเผ็ดมาก ผมมากินเผ็ดที่สุดแหละในโลกเนี่ย เออ อูเผ็ดมากจริง กูกินไม่ได้เลยผมกินไม่ได้ เออ
มันไม่ใช่ feel แบบส้มตำพริกร้อยเม็ดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ feel นั้นเลย
อ่ะกินนี้ได้ไหมอ่ะลองอันนี้ลองอ่ะอ่ะลองกับพี่ดู พี่กินไปครึ่งหนึ่งแล้วอันนี้ไม่ไหวทุกคนอันนี้เผ็ดมากเผ็ดแบบโคตรเผ็ดเลยเผ็ดแบบเผ็ดแบบจะตายอ่ะไม่ไหว
ใช่ไหมนี่สีมันดูจืด
โอเคทุกคนวันนี้ไม่มีใครชนะนะครับเพราะว่า ผมอาจจะชนะแหละเพราะว่าแต่ว่าของน้องเผ็ดเกินนะครับเผ็ดมากเผ็ดมากจริงผมกินไม่ได้ตอนนี้ไฟแบบแทบจะท่วมปาก น้ำตาไหลด้วยดูดิ
น้ำตาออกมาเลย
โอ้
เมื่อกี้น้ำออกเป็นสีแดงอ่ะ
ไปหมด
นุ้ยช่วยกินหน่อยดิ
ไปหมด น่าชา เอาไว้สู้หลังสู้ สู้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ต้องกินแล้วอันนี้เผ็ดเกิน
ลิ้นชา อือหือหกเลยขา
คนไอ้หลังไม่ไหวแล้วไอ้หลังแพ้แล้วไปทุกคนไม่เสือจะสู้ให้หมด
พี่สูตรนี่ดิ
ไม่ไหว แค่นี้ก็เผ็ดกระจายอยู่แล้ว
บ้านใครไม่มีตังค์ก็อยากลองกินก็ไปหยิบพริกมาเม็ดหนึ่งแล้วลองกินแบบกินเลยอ่ะจะรู้รสชาติของมัน
โอเคเอาเป็นว่าคือแบบ เอาจริงนะไม่น่าจะทำมาให้คน มันเผ็ดเกินไปที่แบบแต่คนอาจที่กินเผ็ด
เขาทำให้ประเทศเขากินไง
มันเผ็ดเกินอ่ะมันไม่อร่อยอ่ะมัน
ประเทศเขาอะกินได้
มันเผ็ดเกินไปอ่ะแต่ว่าถ้าคนที่กินเผ็ดได้อ่ะอาจจะชอบก็ได้นะเนาะแต่ว่าแบบโอ้โหผมผมไม่ไหวอ่ะเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดวัวตายควายล้มแบบไม่ไหวจริงๆผมไม่ไหวจริงๆครับทุกคน น้องๆนะครับที่กินเผ็ดไม่ได้นะน้องๆที่กินเผ็ดไม่ได้แนะนำว่าอย่าไปกินเลยนะโคตรอันตรายแต่ถ้าคนกินเผ็ดได้กินเลยแล้วแต่นั้นนะดูแลตัวเองด้วย ไม่ไหวจริงๆไอ้หลังบอกคนดูไปผมยอมแพ้แล้วครับ
เอาผมยอมแพ้ผมพูดตรงๆเลย
พูด ผมยอมแพ้แล้วครับ
ผมยอมแพ้แล้วครับ
ผมขอโทษที่ผมโม้เยอะ
ผมขอโทษที่ผมไม่ได้โม้แต่มันผิด
แสดงว่าเองกินมาม่าเผ็ดมาเลเซียไม่ได้
มาเลเซียใส่ชีสไหว
แน่ใจหมดไหม
เคยกินกับเพื่อนถ้าแบบใส่ถ้าใส่ชีสอะ
หมดไหมเอาเดี๋ยวท้าคนดูเลยอ้าวสามพันคนดูไอ้หลังจะกินหมดไหมเอา
สามพันไลค์
เออสามพันไลค์ไงหมดไหม
ได้ขอแบบมีชีส
เออให้เดี๋ยวพี่ให้ชีสด้วยแผ่นหนึ่งแล้วก็มาม่าแล้วก็มาม่ามาเลเซียไหวไหมเอาเอาไหวนะทุกคนเป็นพยาน
โถแผ่นเดียวเองเหรอ ไหว มีชีสอะไหวผมไหว
สามพันไลค์ผมจะให้น้องลองดูถ้าไม่ไหวถ้าไม่ไหวโดนอะไร
ปิดพื้นห้าสิบที
อ่าโอเคทุกคนเจอกัน อี พี หน้าครับคลิปนี้อย่าลืมสามพันไลค์ทุกคนไปแล้วไม่ไหวแล้วตอนนี้เผ็ดมากน้ำมูกน้ำมูกโอ้
บ๊ายบาย
น้ำมูกแตก
ผมไปหาน้ำกินละมันเผ็ดจริงว่ะ
ไปละ อ่า
เอาจริงมาเลเซียเผ็ด
โอ้ my god
มาเลเซียไม่ได้เผ็ดแบบเนี้ยพี่
อุ้ยเป็นเผ็ดกว่านี้
อันนั้นมันเผ็ด
มาเลเซียเผ็ดกว่านี้จริงพี่สาบานเลยพี่แบบอันนั้นน่ะเป็นมาม่าเดียวที่ ทุกคนครับผมต้องขอโทษนะเมื่อกี้คือผมว่าผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปมาม่าเผ็ดแล้วเพราะตอนนี้ผมเผ็ดแบบหูอื้อแล้วแบบหน้ามืดเลยตะเกียบแบบแล้วก็แสบท้องมากตอนนี้ผมไม่รู้ว่าอันตรายมากยังไงทุกคนไปแล้วครับไม่ไหวแล้ว